สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Victor Mong ชื่อว่า Six Hidden Traps That Are Stealing Years from Your Life Without You Noticing นะครับ มีอะไรบ้างที่เป็นภัยคุกคามต่อชีวิตคุณที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะฮะ ไอของที่เห็นชัดๆอยู่แล้วอะโรคภัยไข้เจ็บรุนแรงอุบัติเหตุการกินไม่ดีอะไรพวกเนี้ยนะฮะอันนี้เราค่อนข้างรู้อยู่แล้วแต่ของเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีอีกที่ลดทอนไม่ใช่แค่อายุขัยนะแต่ว่าคุณภาพชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นต้องรู้ตัวแล้วก็ต้องเอ่อต้องพยายามจัดการมันเป็นการปรับนิสัยนะฮะเรื่องนี้อันแรกเราเรียกว่าความเครียดเรื้อรังระดับต่ำนะครับความเครียดเรื้อรังเนี่ยน่ากลัวมากนะครับมันเป็นแรงกดดันที่อยู่เงียบๆมันเป็นอยู่เหมือนฉากหลัง แล้วมันสร้างความเสียหายให้กับตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับมันอาจจะมาจากหลายอย่างอาจจะมาจากความกังวลเรื่องการเงินอย่างต่อเนื่องแบบไม่จบไม่ไม่สิ้นนะครับงานที่แบบดึงพลังชีวิตคุณแทนที่จะเติมพลังชีวิตคุณนะครับความขัดแย้งในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการแก้ไขสักทีนะครับ หรือแรงกดดันจากการเปรียบเทียบทางสังคมและความคาดหวังของตัวเราที่ยังไม่เป็นจริงและยังไม่สมจริงด้วยต้องบอกงี้ไม่สมจริงอะนะฮะเมื่อความเครียดอยู่แบบในระดับต่ำแต่คงที่เยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายคุณหลั่งคอร์ติซอลอยู่นะฮะโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันนำไปสู่เรื่องอะไรบ้างนะครับหนึ่งมันทำให้เราแก่เร็ว นะฮะสองความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงเนี่ย เป็นเรื่องที่อันตรายกว่าที่คิดเยอะมากสามมันไปทำให้ภูมิคุ้มกันแย่ลงนะครับ การศึกษาหลายชิ้นรวมถึงงานวิจัยจากเยลนะฮะแสดงให้เห็นว่า ยิ่งเรามีความเครียดเรื้อรังระดับต่ำมากเท่าไหร่เราจะแก่เร็วมากขึ้นเท่านั้นแก่แบบแก่จริงๆไม่ไม่ใช่หน้าแก่นะคือแก่จาก อ่ะวิธีการวัดความแก่หนึ่งก็คือการวัดเทโลเมียร์ของเซลล์ เทโลเมียร์ของเซลล์เนี่ยงานวิจัยชิ้นนี้ของเยลเขาบอกว่ามันทำให้เทโลเมียร์สั้นลงแล้วก็ไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายนะครับ inflammation ซึ่งนำไปสู่โรคต่างๆมากมายเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงนะครับ วิธีการแก้ไขหนึ่งเรียนรู้การหายใจและทำสมาธิเพราะอันนี้ช่วย เป็นเป็น stress release ที่ดีที่สุดอันหนึ่ง นะครับสองคือไปดูซิว่าความเครียดของคุณที่คุณไม่พยายามไม่พูดถึงมันหลีกเลี่ยงมันเนี่ยจริงๆมันคืออะไรกันแน่ไป ไปจัดการกับเรื่องนั้นต้องจัดการที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุ นะฮะ สามถ้าเป็นไปได้ตัดภาระที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วคนที่เป็นพิษ ออกจากชีวิตคุณนะฮะแล้วก็ชีวิตก็จะดีขึ้น เรื่องที่สองการใช้ชีวิตโดยไม่มีจุดหมายที่ชัดเจนเอ๊ะทำไมการใช้ชีวิตโดยไม่มีจุดหมายที่ชัดเจนเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยนะครับการใช้ชีวิตโดยไม่มีจุดหมายที่ชัดเจนเนี่ยนะครับเราเรียกว่าการใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอต ก็คือตื่นมาแล้วก็ทำตึ๊ดๆๆไปเรื่อยๆนะฮะ งานวิจัยหลายชิ้นเนี่ยบอกว่าการรู้สึกมีจุดหมายที่ชัดเจนแข็งแรงเนี่ยนะครับทำให้ชีวิตมีความหมายเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยชีวิตยืนยาวขึ้นมีสุขภาพจิตที่ดีหรือแม้แต่กระทั่ง ฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยได้ดีขึ้น งานวิจัยชิ้นหนึ่งซึ่งศึกษาผู้ใหญ่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนเนี่ยนะครับเป็นเวลาแปดปีนะฮะ พบว่าคนที่มีจุดหมายที่แข็งแรงเนี่ยนะฮะ ที่มีจุดหมายในชีวิตที่ชัดเจนเนี่ยมีโอกาสน้อยกว่าถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะหยุดออกกำลังกายพูดง่ายๆคือคนที่มีจุดหมายแข็งแรงมีแนวโน้มจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีโอกาสน้อยกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีปัญหาการนอน และมีโอกาสน้อยกว่า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่น้ำหนักจะขึ้นแบบไม่ดีต่อสุขภาพ นะฮะแล้วก็ยังยังแบบสมมุติว่า สามารถเลิกนิสัยที่แย่ๆได้ได้มากกว่าด้วยนะครับแม้ว่านิสัยเหล่านั้นเช่นการสูบบุหรี่ยกตัวอย่างเป็นต้นแม้ว่านิสัยเหล่านั้นจะไม่ได้เชื่อมโยงกับจุดหมาย นะ อะไรแต่ว่าการมีจุดหมายเหมือนทำให้เราพึงพอใจกับชีวิตมากขึ้น นะครับ ถ้าไม่มีจุดหมายชีวิตมันจะเศร้าและว่างเปล่าความเครียดความสิ้นหวังก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสมากนะในการพัฒนาพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นกินมากเกินไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือตั้งเป้าหมายที่ทำให้คุณรู้สึกอยากตื่นมาทำนะฮะเล็กๆก็ได้นะครับแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมที่ทำให้ชีวิตคุณมีความหมายเช่นไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นทักษะจริงจังแบบเรื่องเทคนิคอะไรก็ได้นะฮะอาจจะแบบเป็นเรื่องจัดสวนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอีกอันหนึ่งเขาบอกว่ามีส่วนร่วมกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองอันนี้ก็จะช่วยนะฮะ ข้อที่สามคือการหลอกตัวเองอย่างต่อเนื่องอันนี้ทำไม่ดีเลยนะครับการหลอกตัวเองอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะมันยิ่งกว่าคนอื่นมาหลอกเราอีกเพราะอันนี้เราพูดอยู่กับตัวเองทั้งวันนะครับเราก็มันจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆคนเราหลอกตัวเองหลายวิธีเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic เราก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกบางทีมันก็ดีนะนะครับหรืออยู่ในงานที่แบบเราไม่ชอบเลยเนี่ยแต่ว่าเราก็บอกว่าเออมันก็ยังดีที่มีงานทำหรือว่าละเลยปัญหาสุขภาพแล้วคิดว่าเออเดี๋ยวค่อยดูแลทีหลังนะครับเลื่อนความฝันส่วนตัวออกไปบอกว่าต้องรอก่อนเดี๋ยวรอเวลาที่เหมาะสมก่อนนะครับพวกนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่เบื้องหลัง นะฮะแล้วก็พอผ่านไปหลายปีมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเมื่อคุณย้อนกลับไปและตระหนักว่าคุณได้เสียโอกาสไปแล้วเนี่ยนะฮะ คุณก็จะรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตมันแย่มากๆทำยังไงการแก้ปัญหานะครับหนึ่งเผชิญหน้าความจริงจริงใจเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังฉุดรั้งคุณไว้ สองรับผิดชอบนะครับชีวิตของคุณจะไม่เปลี่ยนจนกว่าตัวคุณเนี่ยแหละจะเปลี่ยนนะฮะสามก็คือเริ่มจากสิ่งเล็กๆความก้าวหน้าไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบแค่ต้องการการกระทำที่สม่ำเสมอนะครับข้อที่สี่ครับ การทนอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ toxic สภาวะแวดล้อมเนี่ยที่ toxic เนี่ยเป็นที่ไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าลักษณะของมันคล้ายกันก็คือมันจะดูดพลังงานความมั่นใจและความสุขของคุณไปมันอาจจะเป็นงานก็ได้ความสัมพันธ์หรือว่าวงสังคมที่คุณอยู่ก็ได้นะครับมันเป็นที่ที่หรือผู้คนที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าด้อยค่าและไม่มีความสุขแต่บางทีอ่ะ เราก็จะพยายามโน้มน้าวตัวเองว่าโอ้อันนี้มันเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรหรอกมั้งนะครับแต่ว่ากว่าคุณจะตระหนักได้ว่าเวลาคุณผ่านไปหลายปีเนี่ยคุณสูญเสียทั้งเวลาพลังงานและโอกาสมีค่าไปนะฮะอันนี้เป็นการทรยศต่อตัวเองก็ว่าได้นะฮะมันการทนอยู่ในสภาวะที่ toxic โดยที่เราไม่ยอมทำอะไรเนี่ยนะ มันมันขโมยศักยภาพไปนะครับวิธีการแก้ไขก็คือระบุ ที่มาของความ toxic นะครับเราก็ถอยห่างออกมานะครับตั้งขอบเขตได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่สนับสนุนและมองมองโลกในแง่บวกและพยายามอยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะสภาพแวดล้อมของคุณหล่อหลอมคุณมากกว่าที่คุณคิดเลือกสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ ข้อต่อมาครับการนั่งเยอะเกินไปหรือว่าเคลื่อนไหวน้อยเกินไป ชีวิตสมัยใหม่เนี่ย เรานั่งเยอะนะครับและเยอะเกินไปนะครับงานวิจัยเยอะมากอันนี้โอ้โหมีเป็นหลายร้อยอันเนี่ยนะบอกว่าการนั่งนานๆเนี่ยโดยที่ไม่ลุกขึ้นมาเดินหรืออะไรเลยเนี่ยเป็นสัมพันธ์กับปัญหาสุขภาพมากมายเช่นน้ำหนักเพิ่ม โรคหัวใจเบาหวานกล้ามเนื้ออ่อนแอรวมถึงการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยนะครับ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่เนี่ยนั่งนานเกินไปในรูปแบบที่พวกเขาไม่รู้ตัวเช่นทำงานเป็นชั่วโมงโดยไม่ลุกยืนขึ้นนะครับหรือว่าดูทีวีจนติดพันเสียเวลานะครับ เลื่อนดูโทรศัพท์แบบเขาใช้ว่า doom scrolling นะฮะก็คือแบบไถมันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยหรือว่าขับรถไกลๆอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้อันตรายมากคือมันรู้สึกปกติและไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอันตรายอะไรนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ มันเป็นอันตรายแล้วมันจะเป็นเลยนะครับในระหว่างที่คุณกำลังนั่งอยู่นั้นเนี่ยนะฮะการไหลเวียนของเลือดช้าลงนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแอลงผ่านนานไปทีละเล็กละน้อยเนี่ยนะฮะความเสียหายก็สะสมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นควรทำยังไงควรเคลื่อนไหวทุก สามสิบถึงหกสิบ นาทีตั้งเตือนในในในมือถือหรือว่าในนาฬิกาก็ได้นะครับเดินมากขึ้นใช้บันไดมากขึ้นยืดเหยียดบ่อยๆตั้งเป้าหมายเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันเป็นต้นนะครับใช้โต๊ะยืนถ้าคุณสามารถทำได้นะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวเล็กน้อยในชีวิตเนี่ยสร้างความแตกต่างได้มากทำงานบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้ช่วยทั้งหมดเลยนะครับ ข้อต่อมาคือการละเลยการนอนหลับที่ลึกนะฮะคนจำนวนมากมองว่าการนอนเป็นทางเลือกหลายคนสละมันเพื่อสิ่งอื่นเช่นงานความบันเทิงหรือแม้แต่กระทั่งการไถโทรศัพท์แบบ endless คนยุคใหม่เนี่ยอดนอนเรื้อรังนะครับแต่การอดนอนเรื้อรังเนี่ยเป็นวิธีการที่จะทำลายร่างกายและจิตใจของคุณได้มากที่สุดแล้วการนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อนมันคือวิธีการที่ร่างกายคุณซ่อมแซมรีเซ็ตปกป้องคุณจากโรคภัยนะครับระหว่างที่นอนเนี่ยนะครับช่วงหลับลึกและช่วง อาร์ อี เอ็ม เนี่ยนะครับสมองคุณจะกำจัดสารพิษเซลล์ของคุณได้รับการซ่อมแซมระบบภูมิคุ้มกันจะแข็งแรงขึ้นหากไม่มีมันร่างกายของคุณจะเสื่อมลงอย่างช้าๆตอนแรกๆคุณจะแค่รู้สึกเหนื่อย นะครับอาจจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่เวลาผ่านไปการนอนไม่ดีจะทำให้หัวใจสมองเมตาบอลิซึมระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงนะครับเสี่ยงต่อโรคหัวใจโรคอ้วนอัลไซเมอร์และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะฮะ ที่จริงการศึกษาบอกแล้วว่าการนอนน้อยกว่าหกชั่วโมงต่อคืนเป็นประจำนั้นเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจโรคหลอดเลือดในสมองและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในผู้หญิงนะฮะยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะดังนั้นเรื่องนี้ซีเรียสมากทำยังไงดี หนึ่ง ยึดติดกับตารางการนอนเข้านอนและตื่นนอนทุกเวลาเดียวกันทุกวันนะครับสอง จำกัดการรับแสงสีฟ้าโดยเฉพาะก่อนนอน สาม สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการนอนรักษาห้องให้เย็นมืดและเงียบนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงคาเฟอีนในช่วงตั้งแต่หลังเที่ยงเป็นต้นไปนะฮะ ชีวิตเนี่ยไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความตายนะแต่เป็นการมีชีวิตอย่างเต็มที่ในตอนที่คุณยังหายใจอยู่ตัวเลือกเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่คุณทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำจัดความเครียดเลือกสิ่งที่คุณกินเนี่ยจะบ่งบอกว่าชีวิตคุณจะมีคุณภาพมากแค่ไหนและยืนยาวนานแค่ไหนการละเลยกับดักพวกนี้ที่เราเล่าในวันนี้เนี่ยอาจจะดูไม่เร่งด่วนตอนนี้นะครับแต่ผลของมันจะสะสมมากขึ้นตามกาลเวลาอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ